สวัสดีค่ะครูขมชนิภาภูฝ่ายค่ะ วันนี้ครูขมจะมาพูดถึงภาษาท่าค่ะ ภาษาท่าคือการแสดงกริยาท่าทางแทนคำพูดนั่นเองค่ะ วันนี้จะมี 4 ท่าด้วยกันค่ะ ที่เราจะมาฝึกกัน โดยท่าแรกค่ะ คือท่าโกรธ ท่าโกรธให้นักเรียนนำมือซ้ายค่ะ ไว้ที่หลังหูนะคะ แล้วถูกระชากลงเล็กน้อยประมาณ 3 ครั้งค่ะ ท่านี้คือท่าโกรธค่ะ อีกรอบนะคะนำมือซ้ายตั้งวงค่ะ ไว้ที่หลังหูซ้ายแล้วถูกระชากลงสักเล็กน้อยค่ะ ต่อมาท่าที่2ค่ะของเรานั่นก็คือท่ารักค่ะ ให้นำมือตั้งวงไขว้กันประสานทับไว้ที่ระดับหน้าอกแบบนี้ค่ะ ท่าที่2คือท่ารักนะคะ ท่าที่3ค่ะ คือท่าดีใจค่ะ ดีใจให้นักเรียนนำมือซ้ายของนักเรียนค่ะ จีบอยู่ระดับปากค่ะ อีกรอบนะคะนำมือซ้ายจีบอยู่ระดับปากค่ะ และท่าสุดท้ายค่ะ คือท่าเสียใจค่ะ ให้นักเรียนนำมือนะคะ ก้มหน้าลงเล็กน้อยค่ะ แล้วเช็ดน้ำตาค่ะ นี่คือท่าเสียใจอีกรอบนะคะ ให้นักเรียนค่ะนำมือเช็ดน้ำตาค่ะ นี่คือท่าเสียใจค่ะ ทั้งหมด4ท่าไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันทางซูมค่ะ วันนี้ครูขมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ